FilmHistory101 ตอนตำนานบาร์บี้กว่าจะมีหนังเป็น ของตัวเอง
Here we go, Barbie day one.
เรียกว่าประสบความสำเร็จได้อย่างสวยงามนะครับสำหรับหนังเรื่องบาร์บี้ที่มีมาโก้ ร็อบบี้รับบทเป็นบาร์บี้และได้ไรอันกอสลิงมารับบทเป็นเคนครับหนังที่ได้ผู้กำกับหญิงอย่างเกรตาเกอร์วิกมากำกับโดยมีชื่อของโนอาห์บอมแบตเป็นผู้เขียนบทร่วมครับ ซึ่งตอนแรกนะครับที่ประกาศมาว่าคู่นี้จะมาทำหนังบาร์บี้ที่มาโก้ ร็อบบี้แสดงเนี่ยผมว่าหลายคนแปลกใจครับเพราะไม่ใช่เรื่องฝีมือที่น่าสงสัยนะครับทั้งเกรตาเกอร์วิกแล้วก็โนอาห์บอมบาตเนี่ยงานดีระดับถูกเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์มาแล้วทั้งคู่ครับเพียงแต่ว่าผลงานของทั้งสองคนเนี่ยมันดูไม่ค่อยบาร์บี้เท่าไหร่ครับอย่างเกรตาเกอร์วิกก็มีชื่อเสียงมาจากการกำกับหนังไม่ว่าจะเป็น Lady Bird รวมไปถึง Little Women ครับซึ่งทั้งสองเรื่องต้องบอกว่าไม่บาร์บี้เลยแม้แต่น้อยในขณะที่โนอาห์บอมบาตเองก็กำกับหนังอย่าง The Squid and the Whale รวมทั้งเขียนบท Marriage Story ไอหมอนี่ยิ่งไม่บาร์บี้หนักเลยครับแต่ณวันนี้ทุกคนที่ซื้อตั๋วไปดูหนังเรื่องบาร์บี้ของเกรตาเกอร์วิกเรียบร้อยแล้วก็น่าจะเข้าใจดีเลยครับว่าทำไมสุดท้ายบริษัทเจ้าของของเล่นบาร์บี้อย่างแมทเทลจึงปล่อยให้ของเล่นอันดับหนึ่งของพวกเขามาอยู่ในมือผู้กำกับและคนเขียนบทคู่นี้ครับ บาร์บี้นับเป็นของเล่นอันดับต้นๆของโลกแล้วครับเรียกว่าคู่คี่สูสีกับของเล่นระดับตำนานอย่างเลโก้ซึ่งตามตัวเลขที่มีการบันทึกเอาไว้นะครับตั้งแต่เปิดตัวมาในปี 1995 เนี่ยจนถึงปัจจุบันทางบริษัทแมทเทลเองน่าจะขายบาร์บี้ไปแล้วมากกว่า 1,000 ล้านตัวครับ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูข้อมูลเรื่องราวการต่อยอดตุ๊กตาบาร์บี้ไปในทิศทางต่างๆใช่ครับเราจะเห็นการ์ตูนแอนิเมชันบาร์บี้ถูกทำออกมาเป็นจำนวนมากตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับแล้วก็เต็มไปด้วยเรื่องราวที่เหนือจินตนาการแต่กลับกลายเป็นว่าทางฝั่งภาพยนตร์เนี่ยนอกจากงานที่เป็นบาร์บี้แอนิเมชัน The Movie เองนะครับตัวตุ๊กตาบาร์บี้เองแทบจะไม่เคยมีบทบาทในวงการภาพยนตร์เลยครับ จะมีใกล้เคียงที่สุดก็น่าจะเป็นงานหนังที่ผมว่าไม่มีไม่น่าจะได้ครับที่เราได้เห็นตุ๊กตาบาร์บี้ไปปรากฏตัวในหนังที่เล่าเรื่องราวของของเล่นอย่าง Toy Story และถ้าใครเป็นแฟน Toy Story น่าจะจำได้ครับว่าบาร์บี้เนี่ยกว่าจะมามีบทบาทใน Toy Story ก็คือตั้งแต่ภาค 2 เป็นต้นมาครับ โดยตามข้อมูลที่มีการบันทึกเอาไว้นะครับมีการเล่าว่าความจริงแล้วไอเดียตั้งต้นของทาง Pixar Studio เขาอยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้มาเป็นตัวละครคนรักหรือว่าแฟนของตุ๊กตาวูดดี้พระเอกของเรื่องตั้งแต่ภาคแรกแล้วเพียงแต่ว่าเจ้าของของเล่นบาร์บี้อย่างบริษัทแมทเทลเองไม่อนุญาตครับ เพราะตามรายงานระบุเอาไว้นะครับว่าณช่วงเวลานั้นแมทเทลเองไม่อยากจะเอาของเล่นระดับตำนานของพวกเขาอย่างตุ๊กตาบาร์บี้ไปเสี่ยงกับหนังแบบ Toy Story กับ Pixar Studio ที่ตอนนั้นยังไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรครับ แล้วเมื่อโดนแมทเทลปฏิเสธไม่ให้สิทธิ์การใช้บาร์บี้ในหนังเรื่อง Toy Story ทางพิกซ่าเองก็เลยตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยการเล่นตัวดีนัก งั้นเราปั้นนางเอกของเราเองดีกว่า พิกซ่าสตูดิโอก็เลยสร้างตัวละครนางเอกของตัวเองขึ้นมาครับ กับตุ๊กตาสาวเลี้ยงแกะที่มีชื่อว่าโบพีฟที่สุดท้ายเธอกลับมามีบทเด่นในหนังภาคที่ 4 นั่นแหละครับ แต่ใช่ว่าตอนที่แมทเทลปฏิเสธให้เด็กสาวในสังกัดอย่างบาร์บี้มาร่วมงานใน Toy Story แล้วหนัง Toy Story ภาคแรกจะไร้ซึ่งเงาของบาร์บี้อย่างสิ้นเชิงนะครับ อันนี้ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าทาง Pixar Studio เขาไม่ได้ออกมายอมรับตรงๆนะครับ แต่แฟนๆ Toy Story ผมว่าไม่ต้องแฟนก็ได้ครับ เป็นใครดูก็รู้ว่าหนึ่งในตัวละครของเล่นแฟรงเกนสไตน์ที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาโดยไอเด็กซิดเนี่ยมันมีอยู่ตัวหนึ่งครับ ที่เป็นซากของขาตุ๊กตาของเล่นเด็กผู้หญิงที่ถูกเอามาติดตะขอที่ท่อนบน ตัวนี้เลยครับ ไม่ต้องเป็นแฟนบาร์บี้ก็พอจะเดาได้ ขาแบบนี้ ปลายเท้าเขย่งแบบนี้ มันขาบาร์บี้ชัดๆครับ แต่เรื่องของเรื่องก็คือ ไอ้ประเด็นตัวละครที่เหมือนคล้ายๆจะเป็นบาร์บี้ใน Toy Story ภาคแรกเนี่ย ประเด็นของมันไม่ได้จบลงที่ตัวละครเอาฮาอย่างเดียวครับ เพราะไอ้ตัวละครขาผีติดตะขอตัวนี้เนี่ย มันถูกเอาไปตีความค่อนข้างรุนแรงครับ โดยเรื่องนี้เป็นประเด็นขึ้นมาหลายปีนะครับ หลังจาก Toy Story ประสบความสำเร็จไปแล้ว โดยมีคนเขาเอาตัวละครขาบาร์บี้ติดตะขอตัวนี้มาตีความว่าพิกซ่าเล่นแรงกับบาร์บี้ครับ เพราะตัวละครนี้สุดท้ายแฟนๆเขาเรียกว่านางตะขอหรือว่า hooker ซึ่งถ้าใครรู้ภาษาอังกฤษคำว่า hooker ก็น่าจะอ๋อละครับ เพราะอีกความหมายหนึ่งของคำว่า hooker มันหมายถึงหญิงขายบริการครับ ดังนั้นถ้าพิกซ่าเอาขาที่หลายๆ คนคิดว่าน่าจะเป็นขาบาร์บี้มาเล่นเป็นตัวละครที่ถูกเรียกว่า hooker แบบนี้แล้วก็แรงไม่ใช่เล่นครับ แต่เอาจริงๆ แล้วเรื่องของนางตะขอตัวนี้เนี่ยคงเป็นเรื่องทฤษฎีสมคบคิดที่คิดมากไปเองของแฟนๆแหละครับ คนสร้างเองเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไร เพราะหลังจากที่ Toy Story ภาคแรกประสบความสำเร็จ และความสำเร็จที่ว่ามันก็ส่งผลให้ของเล่นเก่าๆ ไม่ใช่พวกของเล่นสร้างใหม่อย่างวูดดี้บัสหรือว่าโบพีฟนะครับ แต่เป็นพวกของเล่นเก่าๆ ที่ถูกหยิบมาใช้งานใน Toy Story เนี่ย โอ้โห ทยอยกันขายดิบขายดีแบบถล่มทลายครับ ทั้ง The Slinky Dog ของเล่นจากบริษัท James Industries นะครับ ที่ความจริงแล้วในปีที่ Toy Story ฉายเนี่ย James Industries ไม่ได้ผลิต The Slinky Dog แล้วครับ แต่จู่ๆหลังจากหนังฉายไป James Industries ก็ทำยอดขายกับของเล่นเก่าของพวกเขาได้มากกว่า 20,000 ชิ้นครับ หรือ Mr. Potato Head ของเล่นที่ขายมาตั้งแต่ปี 1953 ก็ทำยอดขายเพิ่มขึ้น 800%เพราะว่าหนังเรื่อง Toy Story ครับ รวมไปถึงของเล่นจากยุค 60 กระดานเขียนรูปที่มีชื่อว่า Etch A Sketch ที่ทำยอดขายสูงเพิ่มขึ้นกว่า 4,000%หลังจาก Toy Story ออกฉายครับ หลายฝ่ายเขาก็มองแหละครับว่าหลังจาก Toy Story 1 ประสบความสำเร็จมากๆเนี่ยของเล่นต่างๆที่ปรากฏตัวในหนังต่างได้รับผลพลอยได้จากการไปมีส่วนร่วมอย่างตรงไปตรงมาครับเห็นแบบนั้นแล้ว แมทเทลตอนนั้นก็น้ำลายสอแล้วครับหลังจากนั้นแมทเทลก็เลยกลับมาเจรจากับ Pixar Studio ใหม่แล้วก็กลับคำอนุญาตให้บาร์บี้มามีบทใน Toy Story หลังจากนั้นครับแต่จากที่เราได้ดูหนัง Toy Story ภาค 2 ไปเนี่ยผมว่าณช่วงเวลานั้นเหมือน Pixar ยังไม่หายแค้นนะครับที่ตอนแรกอยากได้บาร์บี้แต่แมทเทลไม่ยอมส่งบาร์บี้มาเป็นนางเอกตั้งแต่ต้น เราก็เลยได้เห็นตัวละครบาร์บี้ในหนัง Toy Story ภาค 2 ที่ดูทั้งเพี้ยนแล้วก็ทั้งแปลกครับ กว่าบาร์บี้จะมามีบทเป็นเรื่องเป็นราวพร้อมกับเคนเนี่ยก็ถึง Toy Story ภาคที่ 3 ครับ นั่นคือเรื่องราวระหว่างบาร์บี้กับวงการภาพยนตร์นะครับส่วนเล็กๆที่เกิดขึ้นในหนังของ Pixar Studio อย่าง Toy Story ครับส่วนเรื่องหนังบาร์บี้เพียวๆจริงๆความจริงแล้วก่อนที่เราจะได้ดูหนังที่มาโก้ ร็อบบี้แสดงเป็นบาร์บี้เนี่ยข่าวหนังเรื่องบาร์บี้อีกโปรเจกต์หนึ่งที่แมทเทลเคยเกือบจะสร้างเนี่ยมันเกิดขึ้นในปี 2016 ครับ กับข่าวที่ถูกเผยแพร่ออกไปในวงกว้างครับว่าณช่วงเวลานั้นแมทเทลจะทำหนังบาร์บี้ที่เป็นคนแสดงแล้วเลือกให้นักแสดงอย่างเอมี่ชูเมอร์มารับบทเป็นบาร์บี้ครับ นี่แหละครับโปรเจกต์บาร์บี้ในปี 2016 ครับซึ่งหลังจากมีข่าวนี้ออกมานะครับหลังจากนั้นไม่นานสุดท้ายโปรเจกต์หนังบาร์บี้ของเอมี่ชูเมอร์ก็ถูกแตะเบรกครับแล้วก็ถูกระงับไปโดยปริยายโดยต้นสังกัดอย่างแมทเทลพยายามจะอธิบายว่าภาพลักษณ์ของเอมี่ชูเมอร์ตอนนั้นเนี่ยเธอดูชัดเจนในการเป็นนักแสดงตลกไปสักหน่อยครับซึ่งทางแมทเทลไม่ได้อยากให้หนังบาร์บี้ออกมาตลกหรือว่า comedy ขนาดนั้น บวกกับภาพลักษณ์ของเอมี่ชูเมอร์ที่ไม่ค่อยจะตรงกับบาร์บี้ในอุดมคติครับซึ่งไม่ได้มีอะไรผิดนะครับแต่ณช่วงเวลานั้นแมทเทลมองว่าพวกเขาไม่อยากจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของบาร์บี้ไปจากสิ่งที่ทุกคนคุ้นเคยจากของเล่นมากจนเกินไปครับพวกเขาไม่อยากจะทำการแบบพอกลายเป็นหนังแล้วเปลี่ยนแบบไม่แคร์ใครเพราะนั่นแมทเทลมองว่ามันน่าจะไม่ส่งผลดีต่อทั้งตัวหนังและตัวของเล่นบาร์บี้ต้นฉบับครับ ดังนั้นโปรเจกต์บาร์บี้ของเอมี่ชูเมอร์ในปี 2016 ก็เลยต้องถูกพับไปโดยปริยายครับ ซึ่งตั้งแต่ณช่วงเวลานั้นนะครับเอมี่ชูเมอร์เองไม่เคยออกมาพูดถึงเลยครับว่าเธอรู้สึกอย่างไรกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจนกระทั่งณวันนี้วันที่บาร์บี้ฉบับที่เกรตา เกอร์วิกกำกับและมีมาโก ร็อบบี้แสดงนำเนี่ยเข้าฉายครับเอมี่ชูเมอร์ได้มีการโพสต์โซเชียลมีเดียพูดถึงเรื่องราวของบาร์บี้ในทำนองที่ว่า เธอ enjoy กับหนังเรื่องบาร์บี้แล้วก็ออปเพนไฮเมอร์มากๆพร้อมกับแสดงความเห็นว่าฉันคิดว่าฉันควรจะได้เล่นแทนเอมิลี่บลันต์นะถ้าได้แบบนั้นแล้วก็ฮอลลีวูดจะต้องดีกว่านี้แน่นอน สุดท้ายจนถึงวันนี้นับตั้งแต่วันที่บาร์บี้ออกวางจำหน่ายและเริ่มเป็นที่รู้จักกว่า 60 ปีผ่านไปครับตุ๊กตาบาร์บี้ถึงจะมีหนังของตัวเองอย่างเป็นเรื่องเป็นราว ซึ่งจากที่ผ่านมาทั้งใน Toy Story รวมทั้งกรณีโปรเจกต์ของเอมี่ชูเมอร์เราจะเห็นได้ว่าทางแมทเทลเจ้าของบาร์บี้เองเนี่ยพวกเขาค่อนข้างระมัดระวังในการเอาตุ๊กตาบาร์บี้ไปใช้งานในการต่อยอดครับ ซึ่งเหตุผลหลักความจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องของยอดขาย หรือว่าเรื่องราวทำนองที่ว่าอยู่ตรงไหนบาร์บี้ถึงจะทำเงินสูงสุดอย่างเดียวนะครับ แต่นักวิเคราะห์หลายคนมองว่า ถึงแม้ว่าตุ๊กตาบาร์บี้จะเป็นของเล่นยอดนิยมระดับ top 3 ของเล่นระดับตำนานของมวลมนุษยชาติ แต่ตุ๊กตาตัวนี้ก็ยังเป็นดาบสองคมในการเอามาทำเป็นภาพยนตร์ครับ เพราะตัวตุ๊กตาเองหอบมาทั้งประเด็นเรื่องของเพศหญิงเพศชาย เรื่องมาตรฐานความสวย เรื่อง body standard ไปจนถึงเรื่องไลฟ์สไตล์อันฟุ้งเฟ้อ ซึ่งเหล่านั้นมันเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของตุ๊กตาบาร์บี้แบบที่ว่าไม่ทำก็ไม่เป็นบาร์บี้ หรือจะใส่มาเต็มที่ถ้าดูไม่ดีก็จะยิ่งส่งผลเสีย นั่นแหละครับ มันจึงทำให้บริษัทแมทเทลจำเป็นจะต้องคิดแล้วคิดอีก กว่าจะตัดสินใจทำหนังบาร์บี้ฉบับนี้ออกมาได้ และผมว่าทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันแหละครับว่า การรอคอยกว่า 60 ปีของตุ๊กตาบาร์บี้กับการส่งไม้ต่อให้กับเกรตาเกอร์วิกและโนอาบอมบาทำมันออกมาให้กลายเป็นภาพยนตร์บาร์บี้ฉบับนี้ มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดครั้งหนึ่งจริง ๆ ครับ